นี้เล่นเอ่อ madhop เจ็ดสิบ ซึ่งสปริงมันจะนิ่มมากเลยฮะกดไปเนี่ยแทบจะติดพื้นเลย แต่พอมาใส่เอ่อ powerstrider เนี่ย ต่างกันมากเลย คือ power เนี่ยมันค่อนข้างจะแข็งกว่า แต่อาจจะได้แรงในการดีด มากกว่า
อ้าวโต้เออเอาลงกลับบ้าน
โอ้
แต่ข้างหลังมันตลอด
เพราะเราถอดตัวไงแล้วมันก็มาหากินก็ ใช่ป่ะ ถอดรัดมันละมันมาพ่น
แต่สิ่งสวยมากเลยแหละ
ประทับใจไหมนะ
madhop เนี่ยตรงนี้มันจะ ถึงถึงรัดมากแค่ไหนมันก็ยังหลวมอยู่ ต้อง ผมต้องไปหาเทปมาพันข้างหน้าให้ อันนี้อันนี้มันกระชับกว่า
ชอบไหม
เพราะว่าไอ้นั่นมันเส้นอันนั้นมันเส้นเดียวขนาดนี้ใช่ไหมล่ะ
ดีกว่า ดีครับ ดีกว่า madhop madhop เนี่ยโดดไปนานๆเนี่ยมันจะหลวม ดึงแรงๆก็ไม่ได้แล้วไอ้นั่นมันจะหลุด
ผมผมเคยลองผมลองแต่
ไอ้ตัวล็อกมันจะหลุด
จำได้
คือ แปดสิบเนี่ยมันมันเกินกำลังของของน้ำหนักตัวตัวผู้เล่นเอง คืออย่าไปเกินกำลังมากให้มันเผื่อไปนิดเดียวแค่นิดเดียวก็พอแล้วเดี๋ยวมันจะกดไม่ลงมันจะเด้งไม่ได้จะไม่สนุก
แต่ตาผมไม่ลง
งั้นก็ตอนนี้พี่ก็เลือกสปริงเท่าไหร่เลย
เจ็ดสิบ
จากร้อยมาเป็นเหลือ
จากร้อยมาเหลือ
เหลือ
บอกแล้วเขาจะเอาร้อยเลยแหละ
ผมไม่นึกว่ามันจะต่างกันขนาดนี้ไงแมท madhop กับ
อืมต้องมาลอง
อ๋อเราไปเทียบเราไปเทียบกับ
power
madhop ใช่ไหม
อ่า
พอ madhop
เพราะผมไม่เคยเล่นตัว power ด้วยไง จากในอินเทอร์เน็ตครับ
เฟซบุ๊กใช่ไหม
ใช่ ก็ ตอนแรกที่ซื้อที่ซื้อเอ่อ madhop มันเนี่ย เพิ่งจะมารู้จัก power ทีหลัง
ไหม
จะได้ไง ไม่น่าเลย
เสียตังค์แล้ว
แต่แต่ก็แต่ก็แต่ก็ดีที่ได้รู้ว่าสองอย่างนี้มันต่างกันยังไง
ประประสบการณ์ไง
มีข้อเปรียบเทียบ
อ่า มีข้อเปรียบเทียบ
ก่อนเลยตัวแรก
หรือว่าแปดพันเจ็ด
แปดพันเจ็ดเลยเหรอ
ตัวสปริงสปริงเขียวอ่ะ สปริงรุ่นรุ่นรุ่นที่มันไม่ดีอ่ะรุ่นที่แย่สุดอ่ะ
สีเขียวอ๋อ
ความแตกต่างมีสามรุ่นอ่ะที่เขาโพสต์ไว้ในเพจอ่ะ
<laughs>
อืม
เห็นมีรุ่นรุ่นสปริงสีเขียวในแย่สุดแล้วสึกจะเป็นสปริงสีฟ้ามั้ง
อ๋อ
ฟ้าแล้วก็ไปแดงผมไม่แน่ใจนะมันมีสามตัว
อืม
ซื้อเอง
ซื้อเองตัดใจเองแล้วก็เปิดดูข้อมูลไปเรื่อยๆว่าเล่นยังไงเริ่มต้นยังไงฝึกยังไง
ตอนแรกผมก็ว่าจะซื้อ madhop เหมือนกันครับตอนแรกไปดูในเน็ต เห็นแล้วไม่เอาดีกว่า ซื้อเล่นตัวเนี้ยดีแล้วมัน
สวัสดีครับ วันนี้เรามา เราจะมาแชร์กันเรื่องขากระโดดนะครับ อันดับแรกเลย นี่สองรุ่น
อันนี้คือ powerstrider และอันนี้คือ
การยืนตัวนี้ เพราะฉะนั้นเวลาเล่นตัวนี้มันจะรู้สึกแบบจะจะถอยหลังนิดนึง แต่พอมาเล่นตัวนี้ เวลากดอะแรงมันจะตรงตกไปที่ส้นนะครับ ส้นเท้าตรงนี้ ตัวนี้จะตกไปที่ส้นเท้า เพราะฉะนั้นตัวนี้เวลาใส่เดินแรกๆ คนที่ไม่ชุไม่ไม่ชิน เพิ่งเริ่มแรกมันก็จะรู้สึกว่าจะพุ่งไปหน้านิดนึงนะครับ มีผ้า ซึ่งแล้วแต่ผู้เล่นนะครับ ถนัดแบบไหนก็เลือกกันได้สองแบบ แต่ตัวนี้จะเจ็บเจ็บหน่อยนิดนึง
ต้องหาแบบ ท่านลองอธิบายก่อน
ยาวนะ เรื่อง balance เท้านะครับ ส่วนตัวนี้จะไม่มี ตัวนี้มันจะยึดยึดมาโดยตรงแล้ว มันจะ ล็อกแข็งมาก ไม่เลื่อน แล้วก็มากันที่สปริงนะครับ สปริง สปริงตัวนี้ทำจากไฟเบอร์กลาสเหมือนกัน นี่ครับ ไฟเบอร์ แต่ตัวนี้ผู้เล่นคนเก่าเล่น หนักมาก รู้สึกว่าสปริงจะแตกไป สปริง ข้างในเป็นอย่างนี้นะไฟเบอร์ ตัวนี้แตกแล้วคงเล่นไม่ได้นะครับ ชัด